สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพามา รีวิว วิธีการใช้เครื่องคิดเลขของ FR2650RC นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาทำแบบขั้นตอนง่ายๆกันเลยนะคะ อันดับแรกเราดูปุ่ม time นะคะ time นะคะ อันนี้ time นะคะ กดปุ๊บ อันนี้คือเป็นเวลานะคะ เวลาที่เราทำในตอนนี้นะคะ แล้วก็วันที่นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 22 เดือน 1 2020 นะคะ เราก็จะปริ้นหัวบิลวันที่ก่อนนะคะ อันดับแรกปั๊บแล้วก็กดตัวนี้เลยค่ะ กด shift ปุ๊บ แล้วก็กดเวลานะคะ แล้วก็กดปุ๊บ ก็จะปริ้นนะคะ แล้วทีนี้เราก็มาคิดของคิดราคาของค่ะ เอาวิธีบวกง่ายๆนะคะ แล้วก็มาเคลียร์ก่อนนะคะ CA ปุ่ม CA เคลียร์ เสร็จปุ๊บเราก็ตั้งเลยค่ะ ราคาสินค้าเช่นราคา 100 บาท บวก 200 บาท บวก 300 บาท เท่ากับก็จะเป็น 600 นะคะ แล้วก็จะมากดปุ่มรวมก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ ปุ่มรวมคือตัวนี้จึ๊บ เดี๋ยวเราก็ปริ้นออกมาก่อน ค่ะ แล้วเราก็รับเงินจากลูกค้ามานะคะ รับเงินลูกค้ามา แล้วก็ต้องเคลียร์ตัวนี้ก่อน ราคาของก็600นะคะ เราก็รับเงินจากลูกค้ามา 1,000 บาท 1,000 บาทนะคะ แล้วก็มาลบ กับค่าสินค้า 600 บาทนะคะ ก็จะเท่ากับ 400 บาท เราก็มากดปุ่มรวมจึ๊บ แล้วก็ปริ้นออกมานะคะ เราก็จะมาดูหัวบิลกันนะคะ เดี๋ยวกดตัวนี้คือกดปุ่มส่งกระดาษนะคะ ก็มาดูกัน โอเคแล้วก็เคลียร์นะคะค่ะ จากที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีหัวบิลนะคะ วันที่ 22 เดือน 1 พ.ศ. 2021 นะคะ เวลา 8:08 น.นะคะ ค่าสินค้าก็จะมีชิ้นละ 100 200 300 นะคะ ก็จะรวมเป็นดอกจันนี่เป็นรวม 600 บาทนะคะ แล้วเราก็มารับเงินกับลูกค้า 1,000 บาท ลบราคาสินค้าออก 600 บาท ก็เท่ากับ 400 บาทค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะสำหรับมือใหม่หัดใช้นะคะ โอเคค่ะ คลิปต่อไป เราค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ